ส่วน วันนี้นะคะมีช่วงพิเศษก็คือ Exclusive Interview นะคะร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์นะคะในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายร่วมของบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือ SCGP ทิศทางของหุ้นน้องใหม่ตัวนี้ที่จะมาเข้าเทรดในช่วงวันที่ 22 ตุลาคมจะเป็นอย่างไรจะร่วมพูดคุยกันนะคะกับคุณพิเชษฐ สิทธิอำนวยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะคุณพิเชษฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพิเชษฐ์ค่ะอยากให้เล่าถึงความน่าสนใจของธุรกิจบรรจุภัณฑ์ที่ตอนนี้ก็ถือว่าครบวงจรแล้วก็อยู่ในระดับของอาเซียนด้วยนะคะความน่าสนใจของธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับต้องบอกว่าSCG Packaging หรือที่เรารู้กันในชื่อของ SCGP นะครับก็เป็นบริษัทที่โมเดลธุรกิจแตกต่าง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ครบวงจรนะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ตามตรงตามเทรนด์ที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าคนเราตอนนี้ก็เป็นผู้บริโภคอยู่ในยุค New Normal นะครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้ Packaging มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งในเชิงของที่ในเชิงพาณิชย์ในเชิงที่เป็นอย่างบุคคลทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ ค่อนข้างจะเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเป็น megatrend เลยว่างั้นนะครับ เพราะว่าการใช้ packaging เนี่ยเราเพิ่มขึ้นอย่างมาก และต้องบอกว่าโดยเฉพาะในตลาดไทยเนี่ยมันไม่มีหุ้นที่เป็นลักษณะ packaging โดยตรงอย่างนี้นะครับที่เป็นตัวที่ชัดๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกับหุ้นอื่นๆครับผม
ค่ะโครงสร้างธุรกิจของ SCGP เป็นยังไงบ้างคะคุณพิเชษฐ์
ครับต้องบอกว่ามันมีสายธุรกิจ2สายสำคัญนะครับ สายหนึ่งก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรเลยนะครับเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Integrated Packaging Chain นะครับอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายธุรกิจเยื่อและกระดาษคือ Fiber Chain นะครับอย่างสายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ครบวงจรเนี่ยนี่ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายหน่อยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากเยื่อกระดาษแพคเกจจิ้งจากเยื่อกระดาษจากเป็นจากกระดาษบรรจุภัณฑ์พวกวัสดุสมรรถนะสูงพวกโพลิเมอร์นะครับ พวกกล่องกระดาษลูกฟูกก็จริงๆครอบคลุมเยอะฮะพวก สินค้ากล่องบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แทนสินค้าถุงรีไซเคิลโอ้โหนี่ถือว่าเยอะมากนะฮะเรียกว่า
ค่ะ
product ก็ครบไปถึงแม้กระทั่งผลพวก packaging สำหรับพวก fast moving consumer goods นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับพวกนี้เพราะจริงๆพวกนี้ต้องเห็นว่าก็ต้องบอก packaging ทั่วไปที่เราเห็นกันในตลาดท้องตลาดเนี่ยเป็นสายธุรกิจเขาส่วนสายธุรกิจเยื่อกระดาษก็ไปง่ายๆก็อย่างภาชนะบรรจุอาหารนะครับพวกผลิตภัณฑ์เยื่อกระดาษนะครับพวกเครื่องกระดาษพิมพ์เครื่องกระดาษพิมพ์เขียนเยื่อกระดาษทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นของสายธุรกิจครับ
อ๋อเป็น2สายธุรกิจที่เป็นโครงสร้างธุรกิจหลักๆของทาง
ใช่
SCGP เลยนะคะ
ใช่ครับผมครับผมใช่ครับ
จุดแข็งของบริษัทค่ะคือเขามีการปรับโมเดลธุรกิจด้วยนะคะจากการผลิตสู่การเป็น
ครับ
Packaging Solution Provider อยากให้
อืม อืม
ลง detail ลึกหน่อยค่ะเกี่ยวกับการปรับโมเดลในรอบนี้นะคะ
คือผมอยากจะไปพูดถึงจุดแข็งอันดับแรกที่เรามองว่าสำคัญมากๆคือเราไม่ได้มองเฉพาะเมืองไทยนะครับ SCG Packaging เนี่ยเป็นผู้นำ Packaging เนี่ยครบวงจรทั้งอาเซียนละนะครับทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอันเนี้ยมันสอดคล้องกับ megatrend ต้องบอกว่าในภูมิภาคนี้เรามีประชากรถึงประมาณ600ล้านคนนะครับแล้ว
ค่ะ
SCG Packaging เนี่ย cover ประเทศหลักๆก็คือไทยอินโดเวียดนามนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์มันก็เป็นประเทศหลักๆที่อยู่ใน อาเซียนเลยนะครับเพราะนี้เป็นจุดเด่นมากๆอันนี้ที่สำคัญคือในอาเซียนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณดูทางประชากรศาสตร์เนี่ยอันนี้คือภูมิภาคที่มีการเติบโตสูงเป็นภูมิภาคที่มีการใช้จ่ายสูงประชากรโดยเฉพาะอย่างอินโดฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้ก็ต้องบอกว่า มีการใช้ packaging สูงขึ้นเรื่อยๆมีการใช้พวกธุรกิจพลาสติกเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งอันที่สอง อันที่สามเนี่ย เวลาที่เขาเข้าไปในตัวอาเซียนทั้งหมดเนี่ยฮะต้องบอกว่าวิธีเข้าไปคือเขาเข้าไปซื้อแต่ไม่ได้ซื้อ PE ทั้งหมดฮะเขาไปซื้อแล้วเป็นไปผูกกับบริษัทที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขยายตัวเนี่ยก็จะขยายแบบที่สามารถจะเพิ่มธุรกิจได้และก็เข้าไปใน
อืม
การทำธุรกิจหลักๆของประเทศนั้นๆนะโดยที่ยังมี partner อยู่อันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับอันที่สี่เนี่ยเวลาเขามีการทำลักษณะนี้นะทำให้เขาได้เข้าใจความต้องการลูกค้าแต่ละที่อย่างดีมันก็จะผูกกันอย่างที่คุณว่าเขาเป็นบริษัทที่สามารถเข้าไปและก็ไปวิจัยพัฒนาจุดแข็งจุดอ่อนตอบสนองเป็น solution ให้กับลูกค้า
อืม
ไม่ใช่แค่อย่างสมัยก่อนแล้วที่ว่าทำกล่องขายก็คือทำกล่องขายแล้วจบแต่สมัยนี้ไม่ใช่คือการเข้าไปเสนอ
ค่ะ
solution เสนอรูปแบบ packaging ที่เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของลูกค้าในรายนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเด่นจุดแข็งที่เรียกว่า โดดเด่นมากๆนอกจากนี้แล้วยังไม่จบ ปัจจุบันเราพูดถึงเรื่องของ sustainability ถูกไหมครับเรื่องของการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนตัว
ค่ะ
SCG เอง SCG Packaging เองก็ให้ความสำคัญเรื่องของการ ใช้วัสดุนะครับที่สามารถที่จะหมุนเวียนได้ไปตามปรัชญา circular economy หรือเศรษฐกิจ ปรัชญาเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเอาของกลับมาใช้นะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันเสริมสร้างสิ่งที่เรากำลัง support กันอยู่คือเรื่องของ ESG เรื่อง environment ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่สำคัญมาก ข้อสุดท้ายที่ผมสำคัญที่สุดคือว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเราเชื่อมั่นในวิธีการบริหารของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ นั่นคือผู้ถือหุ้นใหญ่ของ SCG Packaging นะครับวิธีการทำงานปรัชญาการทำงาน แนวทางการบริหารธุรกิจของ SCG เนี่ยผมถือกลุ่ม SCG ถือว่าเป็นบริษัทที่มีการดูแลกิจการที่ดีที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทยเป็นบริษัทที่มีลักษณะการจัดการผมอยากจะบอกเป็น top management firm ในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าวิสัยทัศน์หรือว่าวิธีการทำงานของ SCG Packaging ก็ไม่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดแข็งหลักๆของบริษัทนี้เลยครับ
อืมค่ะถือว่าเป็นจุดแข็งที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจของทาง SCGP เลยนะคะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ของบริษัทนี้เป็น
ครับผม
scope ไหนบ้างคะ
ครับถ้าเกิดจะดูลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายครับหาลูกค้าใหญ่มากถึงประมาณ 4,000 รายนะครับมีทั้งเป็นบริษัทข้ามชาติพวก multinational ไปถึงผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างที่ได้ยินชื่อกันให้ Kimberly Clark Lion Ichitan Dutch Mill Thai Union อยู่ที่เรารู้จักกันตอนนี้หลักๆคือ Kerry เราสั่งของกันทางออนไลน์เนี่ยเคอรี่มาเลยนะอันนี้คือลักษณะของลูกค้าหลักๆนะครับแล้วถ้าเกิดแบ่งไปทางธุรกิจว่าเป็นกลุ่มไหนเนี่ยต้องบอกว่าตัวหนึ่งที่ถามว่าเราตื่นเต้นหรือว่าเป็น
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
megatrend ของธุรกิจนี้อะไรครับคือธุรกิจนี้นำไปผูกกับ ลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคหรือ consumer goods ซึ่งจะประกอบด้วยไม่ว่าจะอาหารเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็น FMCG คือ fast moving consumer goods นะครับหรือเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เรียกพวกเราทุกคนน่ะใช้กันอยู่แล้วนะครับถ้าแบ่งรายได้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มนี้คือ 69% ของธุรกิจเขามี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของเขาเลยเป็นเทรนด์ที่ไปผูกกับ consumer goods ไว้ง่ายนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นลูกค้าที่เอาง่ายๆคือผู้บริโภคก็ถือว่าใช้สินค้าแล้วก็เห็นอยู่แบบทั่วไปอยู่แล้ว
ถูกต้อง คือเราสั่งของเนี่ยแต่เรารับของมาเราเปิดกล่องเสร็จเราทิ้งกล่องไปแต่จริงๆเนี่ยนั่นคือธุรกิจเขาเลยครับนั่นคือกล่องที่คุณรับมาจริงๆคือนั่นคือมาจาก SCGP ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับกลยุทธ์การทำธุรกิจล่ะคะแล้วก็มุมมองแนวโน้มในการขยายธุรกิจของ
ครับ
SCGP ในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเขาอยู่ในตลาดที่ศักยภาพการเติบโตสูงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารเครื่องดื่มนะครับเรื่องของการวางแผนสื่อสารเรื่องของการสร้างแบรนด์เขาเนี่ยจะต้องเป็นที่มากขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยมีฐานลูกค้าที่กระจายในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแผนเขาเองคือหนึ่งการขยายการลงทุนที่ไปสู่ ลูกค้าที่เขามีเยอะอยู่แล้วอันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไปทำสัญญาซื้อขายหุ้นกับ
ค่ะ
ตัว Bien Ho Packaging Joint Stock Company นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวบรรจุภัณฑ์กล่องลูกฟูกรายใหญ่ในเวียดนามนะครับซึ่งจดทะเบียนในโฮจิมินห์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีการขยายการผลิตแล้วเขาจะมีแผนการลงทุนทั้งในเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เพิ่มเติมนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่โครงการจะใช้งบลงทุนประมาณ
อืม ค่ะ
8,200 ล้านทั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 63-64 และต่อๆไปครับ
อืมค่ะดีลที่ได้ไปลงทุนกับทางบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นที่โฮจิมินห์นะคะอันนี้ถือว่าจะเป็นการขยายเกี่ยวกับโครงการ
ครับ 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 เป็นการขยาย
อนาคตยังไงบ้างคะใน step ต่อไปของทาง SCGP อันนี้น่าจับตามากๆเลยค่ะ
คือต้อง ครับคือที่ต้องเรียนว่าอย่างที่เราพูดถึงฮะคือการขยายตัวของเขาเนี่ยมันมีทั้งขยายในประเทศในธุรกิจที่มีอยู่แล้วกับการที่เขาไปขยายในอาเซียนต่างๆเพราะฉะนั้น
อืม
ยืนในเวียดนามเป็นหนึ่งในดีลที่เขาเรียกว่าทำอยู่ง่ายๆจริงๆถามว่าคงจะมีที่คุยอยู่แหละเพียงแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ก็ต้องรอดูการขยายตัวต่อไปถูกไหมฮะแต่นี่คือวิธีการทำงานเขาว่าแผนกลยุทธ์ธุรกิจก็คือการขยายทั้งที่มีอยู่แล้วบวกกับ
อืม
ที่เราเรียกชอบเรียกกันว่า organic growth inorganic growth ถูกไหมฮะก็ทั้งสองอย่างเลยว่าง่ายตาม
อืม
opportunity มาครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ธุรกิจของ SCGP ก็คือเป็นทั้ง B2B B2C แล้วก็ B2B2C ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้จะว่างั้นก็ได้มั้ง <laughs> ครับ แต่ B2C มันยังไม่ชัดนะเพราะเราเขาไม่ได้ไปที่
ค่ะ
consumer โดยตรงไงส่วนมากก็ไปที่ B2B มากกว่าใช่ไหมฮะไปที่ business business to business ครับ
อืม อืมค่ะความเสี่ยงของธุรกิจนี้มีบ้างไหมคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะสนใจแล้วก็อยากจะมองในภาพรวมค่ะ <chuckles>
เข้าใจ คือบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะดูธุรกิจก็ต้องดูความเสี่ยงด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ก็ธรรมดาอันนี้เราก็เข้าใจนะคือถามมาแล้วก็อ๋อก็ต้องมีก็ต้องบอกว่าอย่างแรกคือมันก็ต้องดูเทรนด์ว่าอ่ะตอนนี้เนี่ยถามว่าเทรนด์ของการใช้
อืม
packaging เป็นยังไงแน่นอนถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมัน down ลงมาอาจจะทำให้ เทรนด์ของการใช้ packaging ลดลงหรือเปล่าเพราะ consume น้อยลงอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับอันที่สองแน่นอนการไปขยายในอาเซียนเนี่ยถึงแม้เขาจะทำได้ดีแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะเร็วอย่างที่เราคิดหรือเปล่าโควิดมานะ มันจะทำได้ดีจริงหรือเปล่าการติดต่อสื่อสารจะได้ไหมอันนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ถามว่าโอเคในภาพรวมเขาทำมาตลอดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องดูช่วงนี้ว่าเป็นยังไงนะครับต่อไปก็แน่นอนเรื่องของการขยายธุรกิจการลงทุนเยอะๆอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอันว่าอาจจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นธรรมดาครับว่าอาจจะมี เรื่องพวกนี้อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ผมว่าทุกบริษัทก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ค่ะ อืมค่ะอยากทราบถึง รายได้ย้อนหลังค่ะของทาง SCGP เป็นยังไงบ้างคะคุณพิเชษฐ
ครับ ต้องบอกว่าในหลายปีที่ผ่านมาโอ้พอดีตัวเลขผมไม่ได้เตรียมมาแต่มีต้องบอกว่าถ้าโดยอย่าง ที่แบ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าแบ่งโครงสร้างรายได้เนี่ยถ้าแบ่งในประเทศต่างประเทศเนี่ย 52% ประมาณ 45,900 ล้านเนี่ยเป็นในประเทศ 52%
อืม
นะครับเป็น ที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนคืออินโดเวียดนามฟิลิปปินส์ 28% นะครับประเทศอื่นๆ 20% จะว่าโครงสร้างรายได้ก็มีความน่าสนใจมากว่าแบ่งเป็นประเทศก็ได้แบ่งเป็นสายผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ารายได้ดีทีเดียวครับนะครับ
อืมค่ะ หลังจากที่ได้ไป
เติบโตค่อนข้างสม่ำเสมอ
ค่ะ
พอดีผมไม่ได้เตรียมตัวเลขมาเพียงแต่ว่าตัวเลขเติบโตค่อนข้างสม่ำเสมอครับ
ค่ะค่ะแล้วสำหรับหลังจากที่ได้ไปโรดโชว์กันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับผมครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมุมมองของสถาบันให้ value กับทางธุรกิจนี้แล้วก็บริษัท SCGP เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าตอบสนองดีนะครับจะเห็นว่าตอนที่เราทำ IPO ไปเนี่ยมี cornerstone ค่อนข้างสูงมากนะฮะต้องบอกว่าในช่วงที่เราขายหุ้นเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่ในช่วงโควิดนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถามว่าคนที่เราไปนำเสนอเนี่ยเขาสนใจนะครับผมคิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจธุรกิจแพคเกจจิ้งเป็นอย่างดีนะครับว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของเทรนด์ที่มันกำลังจะมาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราจะมี ลูกค้าที่เป็นสถาบันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับลูกค้าในไทยเองค่อนข้างโดดเด่นด้วยซ้ำเพราะว่าก็รู้จักตัว SCG เป็นอย่างดีละรู้จักบริษัทแม่อย่างดีก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจว่าวิธีการทำธุรกิจเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้การตอบรับดีมากตอนที่ขายนักทุน บุคคลนะครับต้องบอกว่า feedback ดีมากนะครับหลายๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยหุ้นใหญ่จะเป็นยังไงแต่ต้องบอกว่า เวลามีการจัดสรรออกไปเนี่ย มีคนถามมาตลอดนะครับเรียกว่ามีคนขอหุ้นไปเรื่อยๆไว้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า demand ดีทั้งสถาบันทั้งรายย่อยครับผม
อืมค่ะไทม์ไลน์ในการขายหุ้นเป็นยังไงคะก่อนที่จะเข้ามาเทรดในเซ็ตในวันที่ 22 ตุลาคมนี้แล้วล่ะค่ะ
ก็ตอนนี้กระบวนการน่าจะเสร็จหมดแล้วมั้งตอนนี้เหลือแค่ trading นะครับเหลือแค่วันที่22ที่ต้องไปจัดการกันครับที่เป็น
อืม
first day trade นะครับ
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นอะไรครับ
ค่ะแล้วถ้าดูจาก PE ค่ะของบริษัทนี้เทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันถือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องเรียนว่าจริงๆในกลุ่มที่เทียบกันเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เทียบตรงๆนะครับ
อืมๆ
ถ้าเป็น PE ที่เราแจ้งไปทาง filing เนี่ยมันเป็น PE trailing ก็จะมาสัก20กว่าเท่านะครับซึ่งจริงถามว่า ถ้าคุณไปดูเทียบกับกลุ่ม consumer ก็อาจจะต่ำกว่าหน่อยถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณดูเทียบกับอย่างอื่นก็อาจจะสูงหน่อยเพราะมันอยู่กลางๆนะครับอยู่กลางๆระหว่างวัสดุกับตัว
อืมค่ะ
consumer นะครับเพราะเลยมองว่าเขาเนี่ยผูกกับธุรกิจ consumer ครับ
อืมโอเคค่ะอยากให้คุณพิเชษฐ์ได้ทิ้งท้ายอะไรกับนักลงทุนที่ก็ถือว่ามีความสนใจแล้วก็มองตัวโมเดลของธุรกิจนี้ค่อนข้างเป็น Mega Trend ในอนาคตด้วยนะคะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกครับผมว่าธุรกิจตอนนี้อันตัว SCGP เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจซึ่ง อาจจะ differentiate ตัวเองค่อนข้างเยอะจากหุ้นอื่นที่อยู่ในตลาดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว packaging จริงๆแล้วนะครับและเป็น packaging ที่ใช้ในเชิง consumer เยอะด้วยอย่างที่เมื่อกี้เรียนว่าในเชิงของเปอร์เซ็นต์ของรายได้เขาเนี่ยมีถึง 69 ถึง 70% แล้วกันที่เกี่ยวข้องกับตัว consumer goods นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แน่นอนเราเชื่อว่าในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ย เราเชื่อว่าธุรกิจที่ธีมของการลงทุนส่วนใหญ่ยังจะผูกกับการ consumption เป็นหลักเรื่องของการอุปโภคบริโภคเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณกำลังจะมีหุ้นที่ผูกกับ consumption อยู่นะครับถึงแม้ไม่ได้เป็นตัวสินค้าจริงๆแต่เป็นตัวที่ผูกไปกับมันไว้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เรามองว่า ตัวนี้มันน่าจะผูกไปกับ consumption กับ consumer group นะครับนั้นถึงบอกว่าอันนี้ก็เลยอยากจะฝากนักลงทุนว่าคุณต้องมองสองด้านมันไม่ใช่แค่เป็นวัสดุเฉยๆไม่ใช่เป็นแค่บรรจุภัณฑ์แต่เป็นอะไรที่ผูกกับตัว consumer group ครับ
อืมค่ะได้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณพิเชษฐ์มากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะเดี๋ยว
ครับผม
IPO ราคาก็คือ35บาทเคาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวมาพบกันอีกทีวันที่22ตุลาคมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ได้ร่วมพูดคุยนะคะกับทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็คือเป็นผู้บริหารเลยเพราะว่าเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายร่วมบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือว่า SCGP นะคะ ธุรกิจนี้มีความน่าสนใจได้ร่วมพูดคุยในฐานะของ FA ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าไปมองในเรื่องว่าเป็น Packaging อย่างเดียว แต่เป็นทั้งเรื่องของ Packaging ที่ใช้ใน Consumer นะคะ เพื่อทั้งผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีการันตีมาจากบริษัทแม่ก็คือปูนใหญ่ SCC เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าระยะหลังๆที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นตั้งแต่ผลประกอบการการดำเนินธุรกิจรวมไปถึงการให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม การให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ เช่นเดียวกันค่ะ ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ของ SCGP ก็ยังเน้นในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เน้นในเรื่องของการรักษาสุขภาพ มีหนึ่งธุรกิจนะคะที่เป็น subset ยิบย่อยที่อยู่ในธุรกิจของ SCGP เนี่ยคือสามารถทำแพคเกจจิ้งที่ยืดอายุของอาหารได้ อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งในช่วงหลังๆเนี่ยเราต้องให้ความสนใจเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตัวของบรรจุภัณฑ์ของทาง SCGP ก็พยายามจะผลิตเกี่ยวกับ Product นะคะเพื่อมาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ก็ต้องใส่ใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของภาพรวมสิ่งแวดล้อมนะคะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ